ตาสบตาและจ้องตกตาลึงเมื่อเห็นรูป จิตใจฮักวางเอาอยากลงอ่าน ไปนั่งเฮียง แห้งยานเพิ่นบ่เตียงอยากอายเฮียงกะบุงตา ขอเป็นแฟนแค่ทางใจสัวประมาณถึงแจ้ง โปรดหักแพงกันไว้สองดวงใจฟันเป็นหนึ่ง อาบุญหอดกอดถึงอาจได้เทียมพางไก่หากเกี่ยวฟันบ่มา ข้าแต่เพิ่นมักอายเพิ่นสิว่าตีแปง คำไอ้นวลนางแพงสิห่างลางแฟนจอง ขอสมมาคารวะมีที่เกณฑ์แฟนที่รอรับฟังทั้งหลายทราบนามของฉันก็คือสาวคำไอ สาวคำไอ